ครับ สวัสดีทักทายพี่น้องครับผม ผุ่นผุ่นผุ่น มาเบิ่งเห็ดปวกพี่น้อง นี่พี่น้อง เห็ดปวก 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 โอ้ย พี่น้อง เห็ดปวกนะครับพี่น้อง เห็ดปวก เก็บเห็ดปวกก่อนครับ โอ้ เห็ดปวก เห็ดปวกครับไปพี่น้อง งัดเลยพี่น้อง งัดเลย งัดเลยพี่น้อง งัดเลย งัดเลยพี่น้อง งัดเลย โอ้ คักแล้ว คือดวงดีแท้เนาะ นี่ โอ้ โอ้ เห็ดปวก เห็ดปวกตัวนี้ โอ้ โอ้ ผ้า มีดใหญ่เลยนี่ มีดใหญ่ มีดใหญ่ มีดเดี๋ยวนี้มันอ่อนโพด เดี๋ยวมีดใหม่ก่อน มีดนี้มันอ่อนโพด โอเค โอ้ หลายๆ พี่น้อง หมู่บางใหญ่หนึ่ง ประมาณเขียงหนึ่งได้อยู่ขึ้น ต่อนี้เล็กน้อยพี่น้อง ย่านคนมาปอดอยู่ข้างทาง ย่านคนมาปอดอยู่ข้างทาง โอ้ ข้างทาง ข้างทางตัวนี้ บ่มีเสียมมาทนา อายุเอามีดมานำ เอามีดมานำพี่น้อง กำลังจูมงามๆ เลย กำลังจูมงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย กำลังจูมงามๆ โอ้ โอ้ จูมงาม เสียงมาขึ้น เสียงมาเลย ห้าหก นี่ก็ห้าหก นี่ก็เสาด้วยอ่ะ โอ้ย จังเลย มันเสียมเละมาก กินรถเลย กินรถ กินรถ โอ้ โอ้ มันหมด งาม ดึงเอาเลยครับ ดึงเอาเลย พี่น้อง บ่ต้องใส่นี่ยาก ดึงเอาเลย ติดขาดนะ วันไหนมันดูเกิดขาดตั้งไว้ โอ้ย นี่หมดตรงนั้นพี่น้อง เป็นค่อย โอ้ หลายครับผม พอดีมีลูกสาวมาถ่ายวิดีโอให้พี่น้อง ลูกสาวมานำ ลูกสาวคนสวยคนนี้ ธรรมดาเด้อลูกสาว สวยพร้อมงามนำ โอ้ นี่ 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 โอ้ ใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ ขาดไปแล้ว ถ่ายไปทางนั้นนำแน่ล่ะ ถ่ายไปทางพุ้นนำแน่ ได้จักนาทีแล้ว 7 นาทีก็พอแล้ว หยุดซะก่อน สรุปผลงาน พี่น้อง เห็ดปวกนะ นี่แหละพี่น้อง หมู่น้องหัน โอ้ เห็ดปวกครับ เห็ดปวก ไปหาเก็บเห็ดปวกเด้อพี่น้อง เห็ดปวกออก ผู้ใดมีป่าเห็ดปวก ไปเบิ่งเอาโลด